ทำไรหลง หลง ตื่นได้แล้วหลง หลง ตื่นได้แล้วลูก อือหือตื่นขึ้นมาก็พากันมานอน คอเคลียร์ มานอนเฟียอยู่นี่ละสูนี่ฮะ อืม ชอบมานอน ติดข้างๆ ส่วนอันนี้ก็มานอนข้างๆนี่ตัวดำๆนี่ ตัวดำๆคุมมุมคุมมุมนี่ มานอนข้างๆอืม คักเนาะสู มีที่เบียดเบียดทุกที่ อืม ดูสิพี่น้องเบิ่งรถพี่น้องเบิ่งเลยเดี๋ยวเห็นบ่ นี่มองเบียดเบียดซุมอง อืม อันนี้ก็นอนเบียดอยู่นี่อะ อันนี้ก็มานั่งเลียตีนเลียหยังอยู่นี่อยู่ข้างๆนี่ละ อืม เห็นปะ เนี่ย เพื่อน สบายคักที่ลง ลง ต้องนอนต้องเบียงขาเบียงแข็งเบียงขาออกเลยมันนอนทับอยู่ในซุมือ เบิ่งรถพี่น้องพวกเจ้าเบิ่งรถนี่ อ่ะนอนลูกนอนนอนนอนไม่งั้นก็ลุกเลยลุกลุกลุกไปไปไหนก็ไป อืมไม่ลุกครับไม่ลุก อืม อรุณสวัสดิ์ยามเช้า แต่หลงหลงยังไม่อรุณสวัสดิ์เลยครับ หลงบอกพ่อสอดยังไม่ตื่นเลยพ่อสอดพ่อยังไม่ตื่นเลยจะให้หลงตื่นได้ไง ใช่ไหม หลง อืม อ่ะตื่นลุกลุกเร็ว ลุกเร็ว ลุกไหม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  วายผู้ใดว่า ผู้ใดว่า นอนแล้วพี่น้อง เบิ่งรถมันนอนแล้วมันนอนแล้ว บ่สนใจยังเลย อ่ะหลับตาปิมนะหลับตาปิม เอากล้องกับโฟกัสไปทีนี้เอากล้องโทรศัพท์ อืมอ่ะนอนสักกะสันนะพ่อบ่กวนแล้วคำนี้แล้วครับ